เป็นวันที่สองของการ ครบรอบฉลองเจดีย์อมรจักรีศรีวิไล ในปีนี้ เป็นเป็นครั้งที่ ยี่สิบแปด ปีที่ ยี่สิบเจ็ด อย่างที่เคยบอกแล้วว่าเราได้เริ่มสวดฉลองเจดีย์เริ่มปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นต้นมาครั้งแรก ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ ยี่สิบเจ็ด ปีเต็ม แล้วก็ครั้งที่ ยี่สิบแปด แล้วก็ได้ทำการ ครบรอบฉลองแล้วก็สวดมนต์ ภาวนา ฟังเทศน์ฟังธรรมกัน อันนี้ก็เป็นการ ให้เราได้มีโอกาส ได้ สร้างสมบารมีให้แก่ตัวเอง ด้วยตัวของตนเอง เพราะการทำด้วยตัวเราเองนั้น มันด้วยกายกรรมวจีกรรมและมโนกรรม เป็นสิ่งที่ บุคคลใดทำทั้งกรรมดีและกรรมไม่ดี ผลตอบแทนมันก็เต็มที่ นั้นการที่เรามา สวดมนต์ด้วยตัวเองได้ นั่งภาวนา หรือจะเดินจงกรม หรือนั่งฟังเทศน์ฟังธรรมด้วยตัวเราเองได้ ก็ถือว่า เป็นความดีและเป็นบารมีแก่เรา ส่วนใจนั้น ถ้าเราไม่ขาดศรัทธาในการกระทำเราก็คงขึ้นมาไม่ได้ แล้วถึงมีศรัทธา แต่ภาระหน้าที่การงาน หรือโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียน เราก็ทำไม่ได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นการที่เรามีโอกาส ขึ้นมาแล้วก็กระทำได้ ก็ถือว่าเป็นมงคลแก่ตัวเราเอง มงคลอยู่ที่ไหน มงคลก็อยู่ที่การกระทำความดี ที่เราได้ สามารถกระทำได้ นี่คือมงคลของชีวิต ทำแล้วเป็นอะไรก็เป็นบารมี ที่เสริมสร้างให้บุคคลนั้นค่อยๆมีสภาวะจิตใจที่ ค่อยๆมีความเข้มแข็ง ที่จะปฏิบัติธรรมเพื่อความพ้นทุกข์ในอนาคตข้างหน้า แต่ตอนทำความดีครั้งแรกๆ กำลังใจยังไม่มี ความคิดที่จะพ้นทุกข์ ปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์มันไม่มีหรอก มีแต่แค่ทำความดีเพื่อเป็นบารมี ทำความดีเพื่อความสบายใจ ทำความดีเพื่อมีความสุข ทั้งผู้ทำและผู้รับ แรกๆจะเป็นคิดอย่างนั้น แต่เมื่อทำไปบ่อยๆ มันจะเริ่มมองเห็นความทุกข์ของคน หลากหลาย และความทุกข์ของตัวเอง อันเกิดจากการทำหน้าที่การงานก็ตาม หรือความทุกข์ของผู้อื่นเกิดจากโรคภัยไข้เจ็บที่มาเบียดเบียน เราจะเริ่มมองเห็นและน้อมเข้ามาคิดเป็น เห็นว่าความคนเราเกิดมาหนีทุกข์ไม่ได้ ตราบใดยังยังอยู่ในโลกใบนี้ หนีทุกข์ไม่ได้เด็ดขาด ต้องรับความทุกข์อันเจอความเจ็บไข้ได้ป่วย ความประสบความสมหวังผิดหวัง ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ อันนี้มันจะมีวนเวียนมาในชีวิตของเรา แล้วแต่ว่าใครจะเจอบทเรียนของโลกบทไหน เมื่อเจอแล้วก็ทุกข์ด้วยกันทุกคน ทุกข์แต่แต่บางคนทุกข์จะเกิดการทำหน้าที่การงาน ไม่ประสบผลสำเร็จ หรือขาดทุน ก็รู้สึกมีความทุกข์ สิ่งเหล่านี้มันมีประจำโลกอยู่แล้ว เราเกิดมาในโลกที่มีแต่ปัญหา เราก็ต้องเจอปัญหาของโลก ไม่ว่าอย่างใดอย่างหนึ่งแต่ละคน อยู่ที่ว่าสติและความอดทนของแต่ละคนว่าจะยับยั้งชั่งใจและอดทนต่อสู้ ให้ผ่านพ้นไปได้อย่างเช่นไร อยู่ที่สติและปัญญา จะมีความคิดเช่นไร บางคนความคิดสั้น ก็หมดเวลาของโลกเร็ว ถ้าคนคิดกว้างไกล ก็จะพยายามแก้ไขในเรื่องของปัญหาเหล่านั้น ว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นแค่ทางผ่านของชีวิตเท่านั้นเอง ชีวิตเราเกิดมาเพียงแค่ประคองตัวเองให้มีการอยู่กับการกินไปตามอัตภาพ ให้ร่างกายตั้งอยู่ได้ เพื่อจะรอวันสิ้นลมจากโลกใบนี้ ดังนั้นระหว่างการรอในการสิ้นลมหายใจเนี่ย เราพึงจะพอใจในอะไรล่ะ จะพอใจในสิ่งที่เอาไปไม่ได้ สิ่งที่เราทำมาทุกวันนี้ในเรื่องปัจจัยสี่เนี่ย ถ้าเราคิดจริงๆแล้วมันเอาไปไม่ได้เลยแม้แต่เม็ดอย่างอย่างเดียว อย่างเดียวก็เอาไปไม่ได้ เพียงแต่ว่าใช้ได้ขณะมีลมหายใจอยู่เท่านั้น แต่คนเราก็มุ่งมั่นทุ่มเทความตั้งใจเหล่านี้ในการสะสมปัจจัยสี่ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ แต่เมื่อถึงเวลาที่ต้องละทิ้งไป ก็จะเสียดาย รู้สึก นึกได้ ก็เสียใจ ว่าทำไม เรา ไม่ แสวงหาสิ่งที่ดีกว่านี้ ก็จะขวนขวายกระวนกระวายใจ และยิ่งมีความผูกพันในการ ในปัจจัยสี่หรือ ยึดติดในคนข้างเคียง ในวัตถุสิ่งของ ก็ยิ่งมีความกระวนกระวายใจ ทุกข์เข้าไปอีก ไม่อยากไป ความยึดติด ความอาลัยอาวรณ์ ความระลึกถึง ทำให้จิตใจกระสับกระส่าย ดิ้นรน กระวนกระวายใจ อันนี้เป็นจิตใจที่ไม่เที่ยง ไม่รู้จะไปภพไหนภูมิไหน แล้วแต่คติภพในวาระของจิต ที่มีความคิดว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไร เกี่ยวข้องกับเรื่องอะไร ถ้าคิดถึงเรื่องงานมาก อาจจะตายไปเป็นมด เป็นผึ้ง ทำงานตลอดชีวิตก็ได้ คิดถึงบ้านอาจจะเป็นจิ้งจกตุ๊กแกเฝ้าบ้าน คิดเรื่องกินอาจจะกลายตายเป็นหมูก็ได้ หมูกินมา เขาเลี้ยงให้กิน กินโต กินพอโตแล้วก็ตาย ตายโดนเชือดอย่างเดียว นั้นการที่ คนเรา ไม่ได้ตั้งใจที่จะสะสมหรือเสริมสร้าง การประพฤติปฏิบัติให้เกิดขึ้นในตัวนะ คนส่วนใหญ่ก็จะ ยึดติดในเหยื่อของโลก เหยื่อของโลกก็คือรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่พึงพอใจ ทำให้หลงไหลและยึดติด เพลิดเพลินยินดี ลืมวันเวลาของชีวิตที่เราใช้ในโลกใบนี้ ทุกคนใช้ชีวิตในโลกใบนี้หมดไปแล้ว แต่ละคนหลายปี สิ่งที่เหลือข้างหน้ามันเหลือไม่มากนัก มันเหลือน้อยเต็มที ก่อนที่ เราจะ หมดจากโลกใบนี้จริงๆ ก็ขอให้เรา รีบเร่ง สร้างสม สิ่งที่เป็นที่พึ่งอันประเสริฐให้เกิดขึ้นในใจให้ทันท่วงที ก่อนที่ชีวีของเรานั้นจะหมด ถ้าเรามีความตระหนักน้อมเอา คำตักเตือนของพุทธองค์มาสอนเรา อยู่บ่อยๆ วันคืนล่วงไปล่วงไป บัดนี้พวกเธอกำลังทำอะไรอยู่ นี่คือคำสอนที่พุทธองค์มอบให้ ตักเตือนด้วยความหวังดี ให้เราไม่ประมาทในชีวิต วันคืนล่วงไปล่วงไป บัดนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ ให้เราเตือนตัวเอง นักปฏิบัติถ้าเรามีคำนี้เตือนตัวเองแล้ว เราจะรู้สึกว่า พระพุทธองค์นั้นอยู่กับเรา พระธรรมคำสอน คอยตักเตือนเรา ชี้ทางเรา ไม่ให้เราเดินทางในโลกใบนี้ ด้วยความ หลง ด้วยความลืมตัว ให้เราเดินทางในโลกใบนี้ด้วยการมีสติระมัดระวัง ระมัดระวังในการการในการกระทำกรรมกรรมดีหรือกรรมไม่ดี ให้เราระมัดระวัง ระมัดระวังทำกรรมดี เราก็ระมัดระวังไม่ให้กรรมชั่วเข้ามาแทรก ระมัดระวังกรรมชั่วคือไม่ ตกไปในทางที่ชั่ว ไม่ทำกรรมชั่วเหล่านั้น ระมัดระวัง ดังที่บอกแล้วว่า สมเด็จพระพุทธจารย์โตก่อนที่ท่านจะละสังขาร ท่านก็เตือนแล้ว ที่ท่านนั่ง กำมือสองกำนั่นนะ นั่นนะคือกำไว้ กำบนกำล่าง กำ กำมือกำบนก็คือกรรมดี กำอันล่างคือกรรมชั่ว คนเราเกิดมามีสองกรรมนี้ กรรมดีกับกรรมชั่ว ที่ทำให้คนเราทั้งหลายเวียนว่ายตายเกิด คนเราถ้าทำกรรมดี ที่ท่านบอกว่า กรรมใดทำแล้วมีประโยชน์ ไม่มีโทษในภายหลัง กรรมนั้นควรทำ กรรมใดไม่มีประโยชน์เกิดโทษภายหลัง กรรมนั้นไม่ควรทำ แต่กรรมที่เหนือกรรมก็คือ การ ปฏิบัติธรรม นั่นคือกรรมที่เหนือกรรม และเราจะทำกรรมอันไหน ตอนนี้เรา ได้น้อมตัวเอง เข้ามาสู่การ ผู้ปฏิบัติธรรม จะปฏิบัติมาก ปฏิบัติน้อย หรือไม่กระทำ ก็ไม่มีใครบังคับเรา แต่สิ่งที่เตือนเรามี คือธรรมะ ที่คอยเตือนอยู่เสมอ รอบข้างเราเตือนทุกเมื่อเชื่อวัน เห็นคนเจ็บไข้ได้ป่วย เห็นคนทุกข์ เห็นคนเกิด เห็นคนแก่ เราเห็นหมดเลย สภาวะรอบข้างเรา ให้เราเห็นทุกๆวัน ไม่ขาดตกบกพร่อง เพียงแต่ว่าใจเราจะน้อมเข้ามาพิจารณาให้เกิด ธรรมะสลดสังเวชสลดใจ หรือเบื่อหน่าย หรือ ให้ยึดติดเพิ่มขึ้น อยู่ที่ใจของเรา นะ เพราะนั้นการ ที่พยายาม ฝึกฝนอบรมในการปฏิบัติธรรมเนี่ย ก็เพื่อให้เราได้เข้าใจในเรื่องของ ที่พึ่งอันประเสริฐ ที่เราจะต้องทำให้เกิด ก่อนชีวิตของเราจะหมดสิ้นไป แล้วเราก็ไม่รู้ว่า ชีวิตเรานั้นจะหมดเมื่อไหร่ รู้แต่ว่าวันนี้เรายังมีลมหายใจอยู่ พรุ่งนี้ไม่แน่นอน ว่าเราจะเจ็บไข้ได้ป่วยหรือจะต้องหมดลมหายใจ บางคนกำลังคุยกันอยู่ดีๆ ก็ล้มฟุบไป ไปเสียแล้ว มีมากมาย มีมากมาย เมื่อกี่วันนี้โยมก็ส่งข่าวว่าลูกน้องขับมอเตอร์ไซค์ไป แล้วก็คว่ำตาย คว่ำเอง คว่ำเองตายเอง นะ ไอ้ชนหรือไง ชนกันหรือไงจำไม่ได้ ชนกันหรือเปล่าไม่รู้นะ ชนกันแต่ว่าตาย ตาย ก็อันนี้คือไม่รู้ตัวว่าตัวเองจะตาย ร่างกายยังแข็งแรง ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ แค่อยากจะกลับบ้าน เท่านั้นเอง ทางกลับก็ไม่ได้ไกล ใกล้ๆ กลับไปในตำบลนั้นเนี่ย ขับรถจากร้านอาหารกลับบ้าน แต่บังเอิญมีอุบัติภัยเกิดขึ้น ก็ตายซะก่อน ยังไม่ถึงบ้าน อันนี้ใครไม่รู้ว่าชีวิตแต่ละคนนั้นจะแตกดับเมื่อไหร่ ดังนั้นการได้ได้ตักเตือนตัวเองแล้วก็สอนตัวเองเป็นเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่ดีนะก็ขอให้เราตั้งใจเมื่อขึ้นมาแล้ว เราก็พยายามขวนขวายทำให้เต็มที่ตักตวงความดีให้สมบูรณ์นะแล้วเราก็จะได้รู้จักด้วยตัวเองว่ากำลังใจนั้นมันเกิดขึ้นจากการสร้าง สร้างให้เกิดขึ้น มีกำลังใจที่เข้มแข็งนะทำให้เต็มที่ ทำให้เวลาทำทำให้เต็มที่ในความดีอย่าไปหนี อย่าไป อย่าไปหนี ทำเต็มที่ สมัยก่อนไม่เคยหนีเลย ทำความดีเนี่ย สวดมนต์ก็สวดนั่งสมาธิก็ทำเต็มที่ นั่งเต็มที่ ไม่ ไม่เกี่ยง ไม่เกี่ยง เมื่อก่อนเวลาฟังธรรมที่วัดหนองปงก็ตาม ที่เราไปอยู่กับครูบาอาจารย์ก็ตาม ท่านแสดงธรรมมาบางทียันสว่าง ท่านก็นั่งเทศน์ เราก็ ต้องนั่งฟัง ไม่มีการเปลี่ยนท่าเหมือนกัน นั่งนิ่งฟัง ไม่กระดุกกระดิกอะนั่งเฉย อดทนนะในการฟัง พอทำบ่อยๆมันก็ชินเอง นั่งนิ่ง คำว่านั่งนิ่งไม่ไหวติงเนี่ย อ๋อ เป็นอย่างนี้ ฟังธรรมด้วยความเคารพเป็นเช่นนี้ เออ สมัยก่อนไม่ค่อยมีใครหลับกันเวลานั่งฟัง ครูบาอาจารย์อบรมสั่งสอน ท่านมี อุบายในการแนะนำสั่งสอนให้มันเราเกิดความ ฮึกเหิม ในการปฏิบัติ มีกำลังใจในการฝึกฝน ทำ อันนี้ เดินจงกรมก็เดินกันจริงๆ เดินกันเป็นชั่วโมงชั่วโมง ที่ ใครเคยไปตามยอดอาตมาก็บอกว่าจุดธูปนะดี เป็นนาฬิกาประจำตัว หมดธูปเมื่อไหร่แล้วค่อยค่อยเลิก ดูดูธูปเรา ธูปของเรา การจุดธูปมันดีอย่าง มันได้ประโยชน์หลายอย่าง รู้เวลาว่าหมดดอก แล้วได้ธรรมะ คือว่าธูปมันจุดแล้ว มันก็ค่อยๆไหม้ไป ไหม้ไป เหลือแต่ขี้เถ้า ผลสุดท้ายก็จะหมดสิ้นไป มันทำให้เราตระหนักในชีวิต มีความคิดถึงความตาย ว่าชีวิตของเราเกิดขึ้นมาเหมือนธูปใบนี้ ธูปดอกเนี้ย จุดแล้ว มันก็ไหม้ไปเรื่อยๆตามกาลเวลา สิ่งที่เหลือก็คือขี้เถ้ากองเดียว สุดท้ายก็เหลือขี้เถ้ากองเดียว กลิ่นก็ ฟุ้งไปตอนที่มี ประกายไฟยังมีอยู่ กลิ่นควัน เหมือน ชื่อเสียงเราก็มีตอนที่เรามีลมหายใจอยู่ นะ แต่เมื่อสิ้นลมหายใจแล้ว ชื่อเสียงเราจะค่อยๆจางไป จางไป จางไป จนกระทั่งหมดไป นะ นานๆจะมีคนมาลึกถึงที นะ ลองดูคิดถึงปู่ย่าตาทวดเราดิ ชวดของเราเนี่ยเราก็แทบจะนึกไม่ออกแล้ว จางไปจากความรู้สึกนึกคิดของเรา นะ มันจะจางไป รุ่นหลานรุ่นเหลนนึกไม่ออก ไม่อยู่ในอยู่ในความคิด เพราะนั้นจะทิ้งได้รุ่นลูกรุ่นหลาน นะ รุ่นลูกของหลานเนี่ยนึกไม่ออกเลย ชื่อเสียงต่างๆมันก็ มีแค่รุ่นรุ่นเท่านั้นเอง สิ่งที่ตัวเรา จะได้ก็คือการกระทำนั่นแหละ เราจะมองเห็นความเสื่อมไปสิ้นไปของธูปที่เรามองดูเดินจงกรม เห็นขี้เถ้าชีวิตเราอีกหน่อยก็ จะจะหญิงหรือชาย จะรวยหรือจน ผลสุดท้ายก็เหลือที่ขี้เถ้ากองเดียวเหมือนกัน เสมอกัน ไม่รู้ว่าใครเป็นใคร ขี้เถ้าของใคร กระดูกของใคร ดูไม่ออก ถ้าไม่มีใครบอก มีอย่างเดียวก็คือรอเวลาเสื่อมสลาย หมดสิ้นไป กลับคืนไปสู่สภาวะธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟ มีแต่ใจเราที่ท่องเที่ยวไปตามยถากรรมที่เราสร้างสมไว้ มันก็จะคิดได้เองแม้กระทั่งเดินจงกรม มันได้พิจารณาของเราเอง ให้เกิดเป็นอุบายสั่งสอน ให้เราได้ตระหนัก ให้เราได้รู้สึก ในการว่าเราปฏิบัติธรรมนี้ไม่ใช่เพื่อใคร เพื่อตัวเราเองนะ มันก็จะมีความมานะอดทนในการกระทำเพิ่มขึ้น ไม่ใช่เพื่อใคร เพื่อตัวเรา คนอื่นเป็นที่พึ่งอันประเสริฐเป็นไม่มี มีจิตใจที่ประเสริฐนั่นแหละ เป็นที่พึ่งที่ดีที่สุดนะ ตั้งใจรับพร